สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับเนาะเช้าวันอาทิตย์สายๆนะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทาง ฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาเรียกคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพามาเที่ยวนะครับเนาะชมธรรมชาติสวยๆเหมือนเดิม ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิมนะครับเนาะ เที่ยว หนองประจักษ์นะครับพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะทำธุระ ก็แวะเที่ยวพาน้องนนท์ปั่นจักรยานเหมือนเช่นเคยนะครับไปไหนก็ปั่นจักรยานเหมือนเดิม ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้ด้วยแนวตัวเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งทุกคลิป ที่ลงแนวทางให้ในช่องบ่าวสารคาม ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ <coughs> ก็ย้ำนะครับไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะถูกถูกผิดเข้ากันไปให้ตามภาษานะครับเนาะ วันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมคนชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะ คนไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับไปชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนเมื่อวานก่อนนะครับเนาะดูผลเมื่อวาน เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะครับเมื่อวาน ไม่ได้อัดคลิปพูดผิด แต่ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมครับเนาะเมื่อวานเดินทางต่างจังหวัดนะครับเนาะ ขับรถไม่มีเวลานะครับเนาะก็ลงในช่องชุมชนให้ ใครเห็นก็ดีใจด้วยนะครับเนาะเมื่อวาน เมื่อวานผลรอบ ห้าโมงนะครับรอบห้าโมง สองตัวล่างสองหก สามตัวบนก็สี่หกหกครับเนาะก็เบิ้ลนะครับเนาะ <coughs> หกเดือนดีนะครับเนาะ หกเดือนดีมากเมื่อวาน สองหก สี่หกหก สองหกเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นหกหกสองเป็นตัวกลับนะครับได้ไปเด้งหนึ่งรอบแรกนะครับเนาะ แล้วก็มาที่รอบหกโมงนะครับ หกโมง สองตัวล่างก็ศูนย์ห้านะครับ สามตัวบนก็สองศูนย์แปดก็เหมือนเดิมนะครับ รอบห้าโมงก็หกเดือนดีสองหกหกหก ใครจับทางได้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะแต่เราไม่มีเลขหกหกนะครับเนาะเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับช่องเรา ก็รอบหกโมงก็เช่นกันสองตัวล่างศูนย์ห้า สามตัวบนก็สองศูนย์แปดก็ศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับเนาะศูนย์ห้าศูนย์แปด ใครจับทางได้ได้ทั้งบนได้ล่างนะครับเนาะ ศูนย์ห้าศูนย์แปดเสียดายนะครับเนาะศูนย์ห้าเราไม่มี เราเป็นศูนย์หกหกศูนย์นะครับ เสียดาย ส่วนสองศูนย์แปดแล้วก็ได้ศูนย์แปด ตัวกลับนะครับเนาะ ตัวเน้นเลยครับเนาะ ถ้าเป็นศูนย์หกแล้วบนล่างครับเนาะแตก ทั้งบนทั้งล่างเลยแต่พี่เขาเป็นศูนย์ห้านะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะโชคมีแค่นี้ เราได้ศูนย์แปดตัวกลับนะครับเราเป็นตัวเน้นเลยนะครับ สองศูนย์แปด ก็ได้เข้าสามตัวเลยครับเนาะเข้าสามตัวแตกเลย เป็นชุดเน้นเลยนะครับเนาะจะเป็นตัวกลับชุดโต๊ด บ่าวสารคามให้ไปสองแปดศูนย์นะครับพี่เขาออกสองศูนย์แปด ก็จัดหกกลับไปก็ได้กันไปครับเนาะใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ รอบหกโมง มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบทุ่มหนึ่งสองตัวล่างก็สองศูนย์ สามตัวบนก็สองเจ็ดหก หกก็เดินดีนะครับเนาะงวดที่แล้ว รอบแรกหกหกหกสองหก รอบปิดท้ายก็ยังสองเจ็ดหกนะครับ ก็ สองเจ็ดหกสองศูนย์ แล้วก็ได้สองศูนย์ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ เจ็ดหกเราไม่มีนะครับเราเป็นหกแปดนะครับเสียดาย เงินแต่เงินได้บนได้ล่างครับเนาะเด้งเด้งเลย ดวงไม่มีนะครับเนาะได้ไปเด้งเดียว เมื่อวานเราชนะทั้งสามรอบนะครับเนาะ รอบห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งเลย รอบหกโมงได้สามตัวแตกนะครับเนาะ ชุดเน้นเลยใครหกกลับไปก็ดีใจด้วยครับเนาะใครหกกลับก็ได้ตัวโตดไปก็ ใครใครยังจำได้นะครับเมื่อเมื่อวันซืน เจ็ดหกเป็นตัวที่มันออกแล้วนะครับเนาะออกเมื่อวันวันศุกร์ครับเนาะเราก็ได้ไปเด้งหนึ่ง วันศุกร์เราได้เจ็ดหกไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะถ้าใครยังจำได้แนวทางบ่าวสารคามนะครับเนาะ วันนี้ก็มาออกอีกนะครับรอบหกโมง <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกประจำครับเนาะฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับผมพูดประจำ ฮานอยมันชาวบ้านชาวช่องนะครับเนาะออกแล้วออกได้อีก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เด่นเจ็ดเด่นสี่นะครับเด่นเจ็ดเด่นสี่ จับคู่นะครับสี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าห้าหนึ่ง ห้าสองเจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นเจ็ดเด่นสี่จับคู่สี่หนึ่งสี่สอง สี่ห้าห้าหนึ่ง ห้าสองเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่เจ็ดห้านะครับ แล้วก็เจ็ดสี่ สี่ห้า เจ็ดห้าเจ็ดสี่สี่ห้านะครับเน้นในสามคู่ <coughs> ก็ ชุดสองตัวครบถ้วนนะครับเนาะ นี่ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับ หลังจากบนไปไว้ยังไม่แตกก็เริ่มแตกเริ่มมานะครับเนาะ มีสี่ชุดเหมือนเดิมมีสองเจ็ดห้า สองเจ็ดสี่ สองสี่ห้า สองห้าหนึ่ง สี่ชุดนะครับสี่ชุดนี้ก็เน้นไปที่เหมือนเดิมสองเจ็ดห้า สองเจ็ดสี่ สองสี่ห้า บางคนอาจจะงงนะครับเนาะ สี่ชุดทำไมเน้นสามชุดบางคนอาจจะงงนะครับเนาะทำไมเน้นไปเลย สี่ชุดประมาณนี้ สาเหตุที่เน้นสี่ชุดก็เพราะไอ้สามชุดก็เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเนาะชุดสามตัวผมเน้นสามคู่นะครับเนาะถ้าใครช่างสังเกตนะครับเนาะ เน้นเจ็ดห้า เจ็ดสี่ สี่ห้านะครับ แค่หลักร้อยมาใส่ข้างหน้าตัวเน้นนะครับดูดีๆนะครับเนาะ คนบอกสี่ชุดนี้ชุดไหนตัวเน้นคนอาจจะพูดนะครับเนาะพอผมมันเขียนว่าเน้นเหมือนชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเน้นเจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ชุดเน้นสามตัวก็ตัวเดียวกันนะครับกับชุดสองตัวแค่หลักร้อยมาตั้งข้างหน้านะครับเนาะถ้าดูดีๆสาเหตุที่เน้นสามตัวนะครับเนาะก็มี เอฟ ซี ทักมาถามหลังไมค์นะครับเนาะ เพราะว่าแอดเน้นตัวไหนชุดสี่ตัวไอชุดสามตัวสี่ชุดนี้ บางคนก็ฟังไม่จบนะครับเนาะฟังไม่จบ ก็นี่แหละครับสาเหตุที่เน้นสี่ชุดนี้ เออเน้นสามชุดนี้นะครับเนาะพูดผิดก็คือเอาชุดสองตัวมาเน้นนะครับ แค่หลักร้อยมาตั้งข้างหน้าแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้ ก็พยายามฟังให้จบนะครับเนาะถ้าอยากรู้ว่า ตัวไหนเป็นยังไงนะครับเนาะ ถ้าฟังแล้วตัวไหนเป็นยังไงแล้วก็ถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะ ไม่ถูกใจก็ข้ามไปนะครับง่ายๆไม่เป็นไรครับเนาะก็ชมเพื่อความบันเทิงไป ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนก็ได้ ดูดูไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับเนาะถ้าดูถูกแล้วถูกตาถูกใจ เข้าท่าที่ตัวเองตั้งใจไว้ว่าจะซื้อหรือว่าได้มาจากไหนก็แล้วแต่ตรงกัน ก็จัดได้เลยนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะมีทุกวันเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ก็เหมือนเดิมที่เคยพูดนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ รอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์ ก็ใกล้เข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะนี่วันอาทิตย์มีเวลาอีกห้าหกวันก็ถ้ามีตัวไหนก็ไปจัดได้เลยนะครับเนาะบ่าวสารคามลงไปให้หมดแล้ว ถ้ามีตัวชอบก็จัดไปที่บ่าวสารคามจัดเต็มทุกช่องทางนะครับบ่าวสารคาม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ